มีสตรอเบอรี่ด้วยเหรอ
นี่ต้องกินเป็นไหมโอ้ต้องกินเป็น
แล้วแบ่งๆกันนะ
อ่ะเดี๋ยวนะยิวแกะให้นะคะ
พี่เมย์หนังปืนโอ้
ได้มันมัน
หนังข้างบนก็ได
โมนี่แหล่ง้ใต้ไปไหมโมนี่
ว้าว
ว้าเอาพี่ยุหยิบให้น้องหนึ่งอันค่ะ
กดหัวใจหน่อยเร็วเรียกคนดูห้าแสนให้กับความแมสของเด็กๆหน่อยได้ไหมคะ
นี่เก่งมากมาชนกันปิ้ง
เชื่อ
ว้าว
ชอบไหมคะสตรอเบอรี่
โซโซมาสิโซโซมา
น้องโซอยู่ไหน
โจโซอยู่ไหนนะ
โซโซมีสตรอเบอรี่นะ
เอาครับเอาครับพี่เมย์ พี่เมย์
มาจิ
ถือให้ลูก
นี่
เผื่อเขาไม่กล้า
เอาไหมเอาไหมลูกเอาเต้โซโซ
หยิบกันกันไกล
โซโซ
เอาน่ารักมาก คน
เดี๋ยวแบ่งน้องกันนะเดี๋ยวเราแกะนี้กันไปด้วย
โอ้โห
มีมีอีกยังมีอีก
มา
ป๊าป๊าอยู่ได้สอง
แกะเลยแกะเลย
อ๋อใครซื้อให้ลูก
มาหนู
ซื้อ
ได้แกะเลยแกะเลย
โมเน่ซื้อให้เหรอคะขอบคุณค่ะแล้วยัง
แกะเลยใช่ใช่แกะหนูลองแกะได้เลยหนูแกะเอาได้หมดเลยลูกเอากลับบ้านได้หมดเลย
จะอ่านหน่อย
โอ้
ได้
เออแม่แต่อ้ายหน่อย
เรื่องแล้วนะ
ของใครเนี่ยลูกพี่คะ อืม
เลยไม่ตั้งกล้องให้มันนิ่งๆเหรอ
ไม่ได้ต้องตามเด็ก เราบังคับเด็กไม่ได้ไงเราต้องตาม
แต่ว่ามันเข้าปากไม่ได้ ใช่ปะเดี๋ยวเราขอพี่เจนนี่ก่อน เดี๋ยวเราขอพี่เจนนี่กลับเอาไหมเราขอพี่เจนนี่ตามใจหนูไหมถ้าว่า
อะไรคะ
เอาไหมขอได้ไหมคะ
อ๋อไม่เอา อืมก็ได้นะโมเน่ให้หมดเลยให้โมเน่กับโซหมดเลย
นั่ง
ให้
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ที่ให้น้องหน่อยให้
เออ
โอเค
น้องเดินเล่นกัน
ใช้คำว่าเคลียร์ที่ พี่เมย์วะอย่างประมาณลานเบลน
น้อง น้องต้องการ
ไม่สีแดง
รันเวย์
เออ
แตงโม
ตอนนี้คนดูสี่แสนห้าหมื่นนะ
ค่ะ
ว้าวมีแตงโมด้วยนะครับโซ
อุ้ยโมเน่เอาแตงโ
มีแตงโมนะคะลูก
พี่ยูจินหยิบให้น้องหน่อย
ม
อยู่นี่ค่ะลูก
ได้ไหม
เอ้า
โอเคค่ะ
แม่ยาว
พี่เจนกินด้วยได้ไหมคะ
อยู่นี่ครับ
เอา ยูจินกินได้ไหมคะ
เออ
ได
ไม่เป็นไรหนูเอาให้แม่เมย์ไม่เอาแต่เอาให้แม่เมย์
้ โมเน่กินอะไรอะ
หนูจะเอาแตงโมใช่ไหม
โมเน่กินอะไรคะ
บอกพี่ตามใจหนูไหมบอกพี่ตามใจไหม
เอาหยิบเลยลูก ตามใจค่ะลูกเอาหยิบเลยค่ะ
เอาพูดก่อนพูดก่อนได้ไหมตามใจหนูไหมก่อนพี่กัน
ตามใจครับ
เออ
ตามใจครับพี่โจ
เออจะเอาครับ
เอาจริงโซก็คล้ายยิวอยู่นะ
พี่โจแหลงใต้เป็นไหม
เธอเธอ
เออ
แม่ถ่ายค้างไว้หน่อยได้ได้ได้
แหลงใต้เป็นไหม
มามามา
เธอมองหน้าตาโตหมดเลยอ่ะลูกเขาอ่ะ
โมเน่บอกถามเขาก่อนสิคะว่าตามใจหนูไหมหนูจะได้หยิบลูก
ได้หรือไม่
ตามใจค่ะลูก
โอ้ย
ทุกคนเก็บอาการหลานตกใจ
ตามใจหนูไหม อายุพูดหน่อยดิตามใจหนูไหมไม่พูดดิ
เออ พี่เมย์เอาอะไรมาขายไหม
จ๋า มีวันนี้
มีอะไร
วันนี้พี่เปิดตัวเลยที่แรก
อุ้ย เต็มเต็ม
จริงปะ
จริงๆ
อร่อยมาก
ของพี่เมย์เองเหรอ
โอ้ยยังกันยังกันยังกัน
นี่ อันไม่มีแบรนด์พี่แล้วนะแบรนด์พี่หมดแล้วแต่ว่าแบรนด์โมนี่
เอาเลย แบ่งกันแบ่งกัน หยิบได้เลยค่ะลูกหยิบได้เลย
โมเน่เอ้า
เท่าไหร่ที่รักวันนี้
เอาแบมผัก
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบขอคนละร้อยห้าสิบ
โอ้โห อะเอากี่ชุดคะ
เอาสว
พี่มีแค่ ห้าพันประมาณสี่ห้าพันเซต
ใช่ลูกหยิบได้เลยค่ะ
โมเน่ขายของไหมคะ
เย
ยิ้มห้วานก่อนยิ้มหวานกล้องพี่เจนก่อน
กินโซ
พี่พี่ตามใจหนู
ยิ้ม
เอ
ไหมก่อน
อ่ะหนึ่งสองอันนี้นี่อ่ะกินคำพี่กินหนึ่งพี่เน่
อ ตัวเองเขาเลี้ยงเก่งมาก
พี่พี่ตามใจหนูไหม
พี่พี่จำได้หนูไหม
โอ
พี่พี่ตามใจหนูไหม
้ย โมเน่
ไม่ได้ถ่ายแล้วไม่ได้ถ่าย
กูไม่ทำไรแล้วกูไม่ทำไรแล้วจ้า
พี่พี่ตามใจหนูไหม
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
วันนี้อีกรอบได้ไหม
ว่าไปกินเป็นบ้านตัวเองเลย
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
คืออันนี้คือร้อยห้าสิบบาทเปิดตัววันนี้แล้วก็เออหนึ่งห่ออ่ะมีห้าซองเด็กกินดีผู้ใหญ่กินได้ใครที่ไม่กินผักใครที่มีลูกมีหลาน
อืม
นี่จะกินไหมครับ
ก็คือเอาไปกินได้เลยนะคะตัวนี้เหมือนกับว่าเป็นปีโป้เด็กอะไรอย่าง
อ
วางเลย
นี้อืมื
ม ตะกร้ามายังคะ
กำลังค่ะ
โอ้โห
เลิศเลิศเลิศ
พี่เมย์มีห้าพันหรอคนดูสี่แสนห้า
มี มีเอาจริงๆมีหมื่นหนึ่งความจริงคือมีหมื่นหนึ่ง
เออเอาหมื่นหนึ่งเหอะหมื่นพี่พี่คนดูห้าแสน
เอาพี่ที่พี่ทำใจหนูไหมนะ
เร็วๆ
อ่ะขออีกคำสุดอ่ะเดี๋ยวเรามาเคี้ยวก่อน
เออ
อ่ะพี่เน่ครับ
เอาไหมถ้ากินแล้วเหรอ
นี่นี่มากินอันนี้พี่ให้กิน
อุ้ยมี
อ่ะ
ขอคอนเทนต์ครีเอเตอร์อยู่ตรงนู้นนะได้
ช็อกโกแลตด้วยมีช็อกโกแลต
อ่ะกินช็อกโกแลตก่อน
อ๋อตัวที่กินนี่อยู่
ไปติดแต่ใจแต่งมัวแล้ว
พี่ถ่ายดารา
แตงโมน่าจะหวานนะ
วิดีโอนะวิดีโอนะ
อันนี้เอาเอาเอาหมายลูกโซ่
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ เอาพี่โอมาพี่โอนี่
ตาปี้ตามใจคนละหนึ่งเด้อเด้อ
อ่ะพี่บิ๊กพี่บิ๊กให้โมเน่พูดหน่อยอุ้ย
มันติดใจแตงโมอยู่ดิ
ไปไม่ถึง
เออมองหน้าพี่ไม่หยุดเลย
น่ารักมาก
เราต้องมาทางนี้หน่อยอร่อยไหมครับ
ตะกร้ามาแล้วนะมีแค่หมื่นบ้าน
หมื่นบ้านร้อยห้าสิบบาทใครมีลูกไม่กินผักใครไม่กินผักตัวนี้เป็นผักห้าสีแม่เอาขายก่อนเป็นแบรนด์ของโมเน่เองนะคะผักห้าสีผักห้าสีสารอาหารครบถ้วนเด็กบ้านไหนเบื่อผักกลัวเหม็นเขียวต่างๆไม่ต้องกลัวเลยตัวนี้รสชาติอร่อยมากนะคะถ้าสมมติว่าเราไม่มีลูกก็ซื้อไปฝากคนที่รักได้นี้ก็คือราคาดีมากเปิดตัวที่นี่ที่แรกนะคะ
ผู้ใหญ่กินได้หรอพี่เมย์ ค่ะ เอ่อยูจินยูจินกินเจลลี่ผักโชว์น้องๆหน่อยได้ไหมอุ๊ย
นี่นี่อร่อยไหมคะ
ยูจินกิน
อร่อยไหมคะ
กินกิน
หรอ
โซโซกินไหม
อยู่
ไหนดูสิลูก
ได้ได้ได้
อ่ากินโชว์หน่อยค่ะ
มามา
เออ
หยิบยังหยิบ
อ่ะขอให้พี่เน่ด้วยพี่ยูจินก็มีเออ
เอง ชนกับน้องยัง
อ่ะโซซี่ด้วยครับโซซี่ชอบวันนี้
เฮ้ยโซซี่กับโมเน่กินได้ด้วยหรอ
อ่ะชนกันค่ะชนกับโมนี่ค่ะ
โซโซครับชน
ไม่โดน
ชนกัน
ไม่เดินพี่ตามใจหนูไหมบอกของเฮ้ยบอก
อืม
พี่พี่ทำได้หนูไหม
โน
พี่ตามใจหนูไหม
อ่ะโซโซพูดเลยพี่ตามใจไหม
พี่พี่ตามใจหนูไหมอย่างนี้เนาะ
พี่พี่ทำได้หนูไหม
อ๋อ
เออ
พูดดี
อ่ะใครพูดเอานี้ไปกิน
อะไร
อร่อยไหมคะ
อร่อย
รีวิวตามจริงอ่ะ
อะไรว่าไง
เอาอีกเอาอีกได้ไหมเอาอีกได้ไหม
อ่ะโซซี่โอ้
ตะกร้ามาแล้วนะ
อาก้ามีมาแล้วคนละหนึ่งเด้อ
พี่เมย์ให้โอ้โหพี่เมย์พี่เมย์ยี่สิบล้านแล้วอือหือ
อืมเลิศ นี่พี่พี่เน่หนึ่งเด้อห้าเด้อแปดเด้อ
เอามาง่ายมาก
เด้อไอ้เจ้าไปเด้อ
รีบ
ต้องบอกนี่บอกนะเจนสิลูก
หมูหมูเด้ง
อันนี้ เอากินอันนี้อร่อยดีกว่า
ตัว
นะ
รีบกินเองรีบกินเอง
ไม่อะไร
เอา
ของพี่ยิวนะเขาให้กินหรือเปล่าลูก
ถ้าอยากกินแตงโมบอกว่าหนึ่งเด้อได้ไหมคะ แน่
อืม
กินแตงโมพูดว่าหนึ่งเด้อได้ไหมคะ
นี่นี่มองนะบิ๊กนะ
แล้วบิ๊กมีช็อกโกแลตด้วยเหรอ
ให้น้องเขาเล่นไปเลยอย่างนั้น
เอาช็อกโกแลตคำหนึ่งมา
ไม่พี่เมย์อยากให้พูดหนึ่งเด้อไง
จบก่อนให้พี่พี่เต็มที่ก่อน
นี่ก็กดกันสนั่นหวั่นไหวไม่รู้จะกดยังไงอยู่แล้ว
ขอคนละหนึ่งเด้อให้กับ เอฟ ซี ยูจีนโมเน่
อืม
โอ้ถ้าวันนี้ไก่เจื้อนมานี่
วันนี้มาแล้วว้ายโทษลูก
ไม่เป็นไรค่ะโมเน่
ไม่เป็นไรค่ะ
แตงโมตกครับซื้อแตงโมมาเพิ่มหน่อยครับ
หนูกระโดดนะ
อ่า
พ่อ
ได้ค่ะลูกป๊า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 
อ่า โดด
กระโดดนะ
กระโดดน้ำที่ไหน
กระโดดตรงนี้
กระโดดนะ
กระโดดด้วยเดี๋ยวให้น้องเล่นด้วยได้ไหมเล่นนะ
ได้
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเล่นด้วย
อืม
อืม
หนึ่งเด้อหนึ่งเด้อ
โมเน่ โมเน่จ๋า
อ่ะ
ไปเลยพี่ยูจินไปเลย
ลืมเช็คออเดอร์เลยว่าเป็นไงบ้าง
น้องโซจ๋า
คนละหนึ่งเด้อนะคะวันนี้ไม่รู้จะขายอะไรแล้วเอาแบรนด์ของโซโมเน่มานะคะก็ใครอยากอุดหนุนก็เป็นเจลลี่ผักรวมผักห้าสีนะคะคือ
อืม
ก็จะได้สารอาหารจากผักที่เต็มที่แล้วก็ครบถ้วนนะคะจะส่งผลให้สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงนะคะขับถ่ายดีแล้วก็เสริมภูมิให้กับเด็กๆเพราะเด็กในวัยนี้ไม่กินผักอยู่แล้วอาจจะแบบกลัวการเหม็นเคี้ยวต่างๆแม่ก็เลยเอาตัวนี้มาผู้ใหญ่กินได้เด็กกินดีแน่นอนนะคะ อ่ะ
อยู่บ้านตัวเอง
อันนี้นะครับเป็นแบรนด์ของน้องโมเน่กับน้องโซเลยนะพี่เม
เออ
หกพันบ้านแล้วพี่เมย์
ย์ทำให้ลูกเลยนะ
เอ้ยพี่มีแค่หมื่นชิ้นแล้วพี่หมดหมด
หก หกอ่ะ
รายได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับเข้าน้องโมเน่กับน้องโซนะครับเป็นทุนการศึกษาให้น้อง
ใช่
เออ
นะครับ
ถูกต้องโซเมดด้วย
ไม่หักค่าใช้จ่ายทั้งบาท
โซเมดไหมสรุป
โซเมตคืออะไร
ห้าแสนคนดูพี่
ห้าแสนแล้ว
ห้าแสนห้าแสน
คนในท้อง
ชื่อว่า
ยังไม่รู้เขาตั้งชื่อให้น้องโซเมดโซเมด
โมเนี่ยเหมือนยูจินเลย
โซเมตโอ้ชื่อชื่อดีนะ
ตอนตอนที่เรารู้เพศ
ค่ะ
โซเมตแปลว่าอันนี้เนี่ย
อ่ะ เด็กๆจะ spoil คนหมดเพราะว่าเขารู้อ่ะ
ใช่
แล้วมานั่ง spoil ในไล่กันเนี่ย
ใช่เขาบอกหมดเลยพี่ไม่ได้เก็บไว้เป็นความลับเลยเลย อืม
อืมพี่เมย์ยอดไปล้านสามแล้ว
โอ้โห
ยังไม่ได้ขายเลย
โอ้โห
เออเออสนุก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 ห้าแสนคนดูครั้งแรก
ขอบคุณทุกคนมากวันนี้ร้อยห้าสิบบาท อุดหนุนน้องนะคะฝากสินค้าตัวนี้ด้วยฝากอุดหนุนน้องด้วยนะ
อืม
พี่ยูจินนะขอดูเล็บพี่ยูจินสวยไหมไปดูเล็บพี่ยูจินสิไหนดูดิ
ยูทำไมลูกยูเขิน
สวยไหมลองดูสิ สวย
ยาย
แล้วมีลาบูบูใหญ่ไหมใหญ่ไหมแบบมา
ยาย ยายหนูไม่หายอ่ะ
โมเน่เขาชอบเพราะว่าเขา
ดูนี่มองอยู่จินเลย
ใช่เขาจะเป็นแบบเด็กที่โตอะแล้วเขาทำตาม
ดูมองดูมอง
เฮ้ย
ระวังหงายระวังหงาย
เฮ้ย
พี่เมย์
ขา
ล้านห้าแล้วเก้าพันซองแล้ว
โอ้ หมดหมดแน่นอน
จิ้มตะกร้าครับจิ้มตะกร้า
หมดแน่นอนค่ะทุกคน
เจลลี่ไฟเบอร์เอ้ยไม่ใช่เจลลี่ผัก
อุ้ยตายแล้วหมด
เจลลี่ผักสำหรับเด็กๆนะครับแล้วก็คนในครอบครัวกินได้ทุกคนนะครับอันนี้ใครลูกใครไม่กินผักนะครับ กินเจลลี่ตัวนี้ก็ได้วิตามินจากผักไปด้วยนะครับนี่ดูนะครับว่าหลังซองมีวิตามินในผักอะไรบ้าง
อืม ใช่ผักห้าสีเลยค่ะทุกคนก็คือสีแดงสีม่วงสีเขียว
อืม
เออมาหมดมาครบผักห้าสีนั่นแหละก็ส่งผลให้เด็กที่ไม่กินผักหรือขาดสารอาหารนะคะอย่างใครอยากให้ลูกๆเติบโตมาอย่างแข็งแรงเพิ่มภูมิคุ้มกันดีพัฒนาการดีแบบนี้เมย์ก็คิดว่าตัวนี้เหมาะสมเพราะว่าเด็กอ่ะมันไม่กินอยู่แล้วจริงๆด้วยตามวัย
ใช่ ครับ ครับพี่ อืม เพราะว่าใครมีลูกนะครับน่าจะรู้ว่า
แต่เข้าใจ
เด็กๆไม่ค่อยกินผักนะครับให้ลูกกินผักยากนะพี่นะ
พี่เนพี่เม
ใช่
ก็เลยต้องเติมด้วยอันนี้
ย์ล้านล้านแปดแล้ว
เลิศเลิศ
ร้อยแล้วร้อยแล้วร้อยแล้ว
วันนี้เก่งเก่งไปแล้วไม่ตีตรงนู้นเลยเหรอ
เอ๊ะ เห็นแพมเพิร์สไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไร
นาบิ๊ก
ครับ
มีโอกาสไก่เถื่อนจะมาไหมวันนี้
ก็ได้สบายมาก
ได้ได้ไก่เถื่อนไก่เถื่อนไก่เถื่อน
อุ้ย ในนี้มีคนร้องไก่เถื่อนได้เหรอ
ไม่ไม่ได้
เฮ้ยไข่ร้องไก่เถื่อนได้
ร้องกันไม่ได้ไก่เถื่อนร้องไม่ได้
มันต้องมี
เฮ้ยเดี๋ยวมีอะไรแปลกๆลิปลิปขออะไรนะ
ลิฟลิฟตรงนั้นไม่ได้
ลิฟอยู่ในมือลิฟอยู่ในมือ
อันนี้คือของอะไรที่ลูกกูไม่เคยเห็นอันนี้ได้ไหมเฮ้ยบิ๊กมันเป็นครีมนี่เนี่ยบีบให้น้องหน่อยบีบใส่มือให้น้องหน่อย
มามามาตรงนี้มาตรงนี้
นี่นี่บีบใส่มือให้น้องหน่อยค่ะเดี๋ยวเอาให้คนละอันเยอะๆเทที่มือเลย
ใครจะเอาใครจะเอา
ใครร้องไก่เถื่อนแต่แม่ให้ใส่มือพี่ยูจินนั่งตรงนี้ค่ะ
ใครเอาดังๆนะ
ใจ
มา
ยัง ตั้ง ตั้งบ้าน ตกกลางที่ชา จัง
เออนอนได้ไก่ปลุก ใหญ่ไหม เฮ้ย นอนได้แม่ปลุก
นอนได้ใหญ่
อ่ะเดี๋ยวโมเน่ร้องต่อนะ
ไม่ได้อยู่
โอ้ยน่ารักจัง
ตั้ง ตั้งดังดังบ้านหน่อย แม่บุ๊ก
เออ
เออแม่เอาร้องแบบเวอร์ชัน
ไอ้บุ๊ก
เออ
เออใหญ่ปุ๊บ
มาร้องแบบช้าๆนะบีขอร้องขอแบบช้าๆพี่ๆเขารอฟังพี่ยูจินนั่งนี่แล้วลูกมาดู
มีมีมามา แบมือแบมือใครจะเอาใครจะเอาแบมือ
ซีนี้ด้วยกัน
มานั่งดีๆนั่งดีๆ
พี่จินนั่งนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนะเมย์เอาของในรถให้อีกมีมีอีกมาที่ทาเล็บสีชมพู
อ่ะแบมือนะ
มา นั่งตรงนี้
ชอบความชอบความพี่เมย์มากจริงๆมันนั่งมาติดซีนนี้ด้วยซีนร้องเพลง
เออขอร้อง
หอมอ่ะมาแบมือแบมือ
อ่ะ แล้วเดี๋ยวแบมือกันนะเดี๋ยวนะบิ๊กจะใส่มือให้นะบิ๊กจะใส่มือให้
เลียวกว่าเราอีก เลียวกว่าเราอีก
ไก่เต้นเธอดังๆนะ
อ่ะพี่ยูจินแบมือมานะ
ดังดังดังบ้านหนูก็ได้แต่นอนไหนแม่บุ๊ก
พี่ให้พี่ยูจินด้วยพี่ยู
พี่พี่ยูจิน
ไอ้ดิ
จินในมือด้วยค่ะเออหอมดีนะแต่ว่าอ่ะทานแกง
มันคืออะไร
อ่ะหอมไหมลองดูสิหอมค่ะ
จับป
อืมูอาจับปูดำแถมนะยูจินร้องได้ไหมคะจับปูดำ
จับปูดำ
อ๋องั้นยูจินร้องไป อ่ะเอาอีกเอาเยอะๆนะเอาเยอะๆเอาเยอะๆอ่ะ
อ่ะจับปูดำก่อน
จ้า
ร้องเสียแม่จะให้เยอะๆหอมไหมคะ สวอปค่ะ
อืม
เอ้ยหอมไหมยูจิน
ลมหน่อยออกไหม
หอม
อืม
ไปแต่ไปเซเว่นกันรอบเด็กดีกว่า
อือหือ
<laughs> เท่าไหร่หมดยัง
พี่เมย์หมื่นสองแล้ว
หมด
เอาหมื่นสองเหรอ
ซองซองหมดไปแล้ว
ได้
เก่งมาก
คนละหนึ่งกล่องได้นะ
สองล้านบาท
เออลด
อืม
จบ
โอ้ยสุดยอด
อยากมีของขายเนาะห้าแสนคนดู
แต่มันมีแบบกล่องอีกถ้าไปไปได้เจ็ดพันกล่อง
มาสิ
ก็นั่นน่ะกล่องเดียวกันแบบนี้เลยขอแบบกล่องขึ้นหน่อยแบบกล่องแบบกล่องตรงนั้นอยู่ไหน
เขาบอกว่าราคาดีดนะ จริงเหรอ
ไม่ไม่ดีมันจะเป็นแบบแบบซองกับแบบกล่องค่ะ
อ๋อแบบซองหมด
แบบซองมันหมด แบบร้อยห้าสิบบาทหมดแต่ว่าเดี๋ยว
ยูจินเขินครับเวลาคนเยอะๆยัง
เฮ้ยแต่แต่เขา
เออ
ไม่แผงฤทธิ์ยังไม่แผงฤทธิ์
เข้าง่ายมากเลย
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว แต่ว่าเขารู้งานนะ หมายถึงว่า
อืม
แต่เราใช่
เรียบร้อย
แต่พี่ขออนุญาตเอานี้ออกได้ไหมคะ
เขาจะเอ็นดู
เออ
พี่ขอลูกลูกอืม
น้องตัวเล็กๆมาก
อืมใช่ยูจินเล่นกับน้องเลยเพราะเดี๋ยวนะไปทานเซเว่นหน้าปากซอย ซื้อได้ไม่อั้น
ตึงตึงตึง
เออบ้านอยู่ยูมีเซเว่น
ชอบมากลูกฉันชอบ เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเซเว่นกัน
จะดูบ้านอยู่
ได้อยู่ตรงนี้ไงใช่ไหม
อืม โอ้ยเด็กอะไรดกอยู่บนหัวป้าเนี่ยยุ
ใช่ โอ้ โอ้
ไม่มังกร
พี่พี่ถ่ายไปเยอะ ถ่ายแต่ละคนไว้เลยซูมหนึ่งซูมสองอ่ะตัวเดียวกัน
หนูนี่เอง
อืม
ตัวเดียวกันเอาอันนี้ออก
อืม
อันเดียวกันถ้าไปต่อได้เรื่อยๆขอคนขอคนละหนึ่งเด้ออันเดียวกันอยู่แต่ว่านี้เป็นตัวใหญ่สิบห้าซอง
ไหนบอก พี่ตอนนี้จะไปหมื่นบ้านแล้วพี่รู้ยัง
อืม แล้วนูนิวทริลด้วยใช่ไหมคะ
มีนิวเทลก็มานิวเทลก็มีแต่
โซโซโซ
ตอนนี้ขึ้นนิวทริลแล้ว
พี่กลัวเขา เอาเหรอได้เท่าไหร่ก็เดี๋ยวเราแบ่งกัน
ใคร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 ขึ้น
เท่าไหร่เราแบ่งกันอยู่แล้วไง
เจอนะ
โมเน่ โมเน่
เท่าไหร่ก็แบ่งกันวันนี้ใครอุดหนุนน้องอันนี้ลูกบ้านไหนลูกบ้านไหนไม่กินข้าวกินข้าวน้อยเบื่ออาหารซึ่งเด็กอ่ะพอเขากินยากเนี่ยเราจะกังวลว่าเขาจะขาดสารอาหารไหมจะโตไหมพัฒนาการจะช้าไหมจะดีไหมใช่ไหมตัวนี้จะกระตุ้นให้เด็กอ่ะเจริญอาหารมากขึ้นแล้ว
อืม
อืม
ก็ส่งผลให้ระบบขับถ่ายดีแล้วก็ภูมิคุ้มกันดีนะคะถ้าเห็นโซโมเน่กินเก่งใครอยากให้ลูกกินเก่งแบบโซโมเน่หรือพัฒนาการแบบโซโมเน่เริ่มต้นจากตัวนี้เลยกล่องชมพูนะคะส่วนตัวนี้ก็อุดหนุนอะไรก็ได้แต่ว่าทุกๆอย่างอ่ะทำจากคนเป็นแม่ที่แบบให้ลูกได้กินของดีเออวันนี้ทุกๆออเดอร์ก็เดี๋ยวแม่ก็จะแบ่งกับยูจินนะจ๊ะ
เอ
<laughs> ไม่ต้องห่วงแม่ไม่ได้นะแม่ก็จะแบ่งกับแม่เจนนี่นะกับยูจิน
อ น่ารักพี่เมย์
แบ่งยังไงนะครับ
เออเดี๋ยวมึงไปเคลียร์กันหลังบ้าน
เออ
อ๋อ
ได้เท่าไหร่เดี๋ยวกูก็คือกลางเอาไปเลยมึงเอากี่บาท
อ๋อ
เราไม่มีการไอ้นี่กันนะ
เออเอาไปเถอะ
เราแฟร์กันนะ
อืมเอาไปเลยเดี๋ยวของมากี่บาทพี่ก็ให้ไปนั่นแหละ
เอา
พี่เมย์แล้วเรื่องนั้นเป็นไงอ่ะ
นิวเทรลกับนิวเบอรี่
ฮะ
เรื่องนั้นเป็นไงอ่ะ
เรื่องไหน
เรื่องเหล็กในท้องน้องอ๋อแข็งแรงดีไหม
อ๋อ
แข็งแรงดีโอเค
ดีมกรามกราออกแล้วเดี๋ยวมาช่วยอีกคนนึงแล้วเราก็จะเปิดโปรเจกต์ด้วยกันใช่ไหม
อ่า แล้วเรื่องนั้นเคลียร์หรือยังพี่
ยังไม่เคลียร์ค่ะร้อยล้านรอจ่ายอยู่
โอ้โห
มันไม่จ่ายไง
ใครแต่
<laughs> มันไม่จ่ายไง
ยังยังไม่เปิดประเด็นเลยว่าเรื่องไหน
ไปเรื่อย
อ้าวโห มาไปเรื่อยไปเปื่อยมาก โอ้ยตอนนี้พี่เมย์แตกแตกแสนอีกแล้ว
เลยว่าเล่นเอาชวนน้องไปเล่นหน่อยสิว่าใกล้ๆกันพี่ยูจินมีอะไรอีกที่มันดูสิ
แสนแล้ว
เฮ้ย
ไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ
รูปอะไรอะคะ
งงมาก
นี่เราขายของแบบแค่ตั้งโชว์เหรอ
ได้
อันเนี้ยดีมากถ้าใครมีลูก
อ่ะโมเน่กินโมเน่กิน
มีลูกนะอ่ะให้โมเน่กิน
โมเน่นี้คืออะไร
โซโซ อันนี้ก็มีนะโมเน่กินโชว์พี่ยูจินเลยโมเน่กินโชว์พี่ยูจินเลยค่ะ
โมเน่นี้คืออะไร
ชอบเวลาโมเน่เรียกน้องอะน้องโซ
นี่นี่โซซี่กินไหม
น้องโซ
นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่ยูจินดูโมเน่นะคะโมเน่กินเก่งมากเลยค่ะโมเน่จะโชว์พี่ยูจินอย่าเอาของโมเน่นะ
โอ้โห
โอ้ยเอาไปแล้วเดี๋ยวให้พี่ เดี๋ยวพี่ยูจินอย่าแย่งของโซโซนะ อันนี้มันของโซโซ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
น้องกินเหมือนน้องไหมครับ
การเลี้ยงเด็กต้องจิตวิทยาโคตรแน่น
ไม่ได้นะ ไม่ พี่ยูจินน้องขอสอนพี่ยูจินอย่าแย่งนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องนี่ชอบมากเลยอร่อยมากให้แม่ยูจินด้วยแม่เขาด่าไหมเนี่ย
เอาไหม
อืม
เอาไหมคะให้พ่อแกะให้เออ เอาเก็บไว้โอ้โห
โอ้โห
มันกินแบบนี้นะคะพี่ยูจินขากรอกปากได้เลยค่ะ
วิจินอยากชิมไหมลูก
เออกินได้กินได้นะป๊อปแป๊บเหมือนอร่อยของเด็กเอาไหมกินได้ลูก
อืม
อืม
พันบ้านแล้วพันบ้านแล้วพี่เมย์นิวเทรียมีกี่กล่อง
ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ มีเยอะห้าพันหกพันมีเยอะอยู่
โอ้โหอันนั้นเยอะเหรอ
แต่พี่ผลิตได้เลยคืนนี้ถ้ามันมาแต่เปิดเท่า
อืม
หรอ
ไหร่
แต่ไม่อัน
ไม่อั้นตัวเนี้ยอืมอืม
เอ อ อ่ะเดี๋ยวเรามาจับเวลาให้นิวเทรียสักห้านาทีดี
เออ
เออเออเออได้
กว่า
เออเออเออ
โอ๊ยไม่ทันแล้ว
โอ้โอ้โอ้
เออเออ
โอ้โอ้ทำไมแรงเยอะกันทั้งคู่เลยอ่ะ มาสู้สู้ทำไมแรงเยอะกันทั้งคู่เลย
แล้วเตียงไม่หันมาก็โดดกันอยู่
อืมอ่ะ
หันอยู่ตลอด
ไหน
นี่เห็นทั้งหมด
ไม่เห็นยูจินเลย
โอ้โอ้โอ้
อ๋อยูจินอยู่ฝั่งนี้โอ้โซโซโซอ๋ออ๋อ
โอ้โอ้โอ้ โซโซ
เออเออโซนุกแล้วโซนุกแล้ว
โซนโซนนั้นมันหินนะลูกข้างหลัง
ใช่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 ไปไปนั่งกับพี่ยูจินไปนั่งสวยๆไปดูเขาลูกเขาเรียบร้อยมากเลย
โซตัวจริงหล่อเนาะ
เอออ่ะกินได้เลยเนี่ยโมเน่สอนพี่ยูจินกินยังไง
ใครนะ น้ำชา
กินอันไหน
ได้รอแล้วแป๊บนึง
กินอ่ะเนี่ยสอนยังไงนะกินไปกินยังไงนะเวลาเอานี้ต้องอ๋อต้องอ้าปากค่ะพี่ยูจินไปทำไงต่อคะอ้าปากเสร็จ
เอาไปเราได้เลย
อ้าปากโอ้พี่ยูจินทำเป็นไหมโอ้ย
โอ้
พี่ยูจินเก่ง
มันเป็นยังไงครับ
เก่งเหมือนหนูเลย
อีกรอบได้ไหม
โอ้โหโชว์โชว์กันใหญ่เลยไปเดี๋ยวไปเซเว่นกันลูก
โอ้
อร่อยปะเดี๋ยวแม่พาไปเซเว่นเหมาเลย
เก่งมากเลยลูก
เอ
อ๋
แข็งแรงได้ตัวโต
อ
อแข็งแรงจะได้โตโต
ก็เป็นราคาพิเศษทุกคนคือฝากอุดหนุนด้วยโซโมเน่เป็นแบรนด์ที่ตั้งใจทำนะคะเพราะว่า
ยืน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 
เราก็เป็นแม่แล้วก็เลยคัดสรรสิ่งดีๆมาให้ลูกคือเราเข้าใจทุกอย่างว่าลูกคือสิ่งความรักที่เรามีก็คือเทิร์นมาเป็นสินค้าตัวนี้นะคะใครที่มี
โม
อืม
ลูก
เน่
มีความมีหลานมีคนที่รักก็อืม
จ้ะ
เขาบอกไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราจะไม่โป๊โป๊กันไม่ไม่มีใครโป๊โป๊เลยทุกคนแต่งตัวสวยมากเลยพี่ยูจินโป๊โป๊ไหมไม่โป๊สวยจังเลย
แล้วกีตาร์หมดนี่
ใช่ โมเน่ก็สวยค่ะ
ไปชุดอยู่
โอ้ชุดอยู่ยูใช่
เกิด สวยค่ะ
ใช่ใช่
ไม่โป๊บาซ่อ
ใช่
ข้างในนี้ก็ไม่ปู
ใช่เห็นไหม
จ้า เก่งมาก
ใช่เห็นไหมดูพี่ยูจินเป็นตัวอย่าง อร่อยอ่ะ
อื
แล้วแล้วมองยูจินไม่
ม
เลิศ
วางตาเลยนะ
รู้งานมาก
รู้งานมาก
นั่งดีๆลูกนั่งดี
ชอบ ชอบมองเนี่ย
ชอบเดี๋ยวก็กลับไปพูดถึงไม่หยุด อืม โอเคไปนั่งกับพี่ยูจินแปะแล้วหมดเวลายังของเรา
เล่นได้เลยลูก
อืม
เอ้ยเดี๋ยวเด้อเด้อเดี๋ยวเด้อเด้อ
อ่าให้กดอีกสามนาทีนะ
อ่ะกดอีกสามนาทีฝากด้วยนะคะเผื่อใครซื้อช่องอื่นไม่มีถูกกว่านี้แน่นอนนะคะวันนี้ก็เป็นราคาพิเศษมาโอเคไม่ไม่เลยค่ะหน้าพี่ยูจินเห็นไหมพี่ยูจินหน้าเรียบร้อยก็เลยไม่เจ็บ
นึกภาพออกเลยพี่เมย์กับเจนนี่คือเลี้ยงลูกไปขายของไป
ร้อยใช่ค่ะ
ได้ครับได้แล้ว
ไหนดูดิแม่เอา
ต่อ
หายแล้วไม่
อ๋อเจ็บ
หายแล้วเห็นปะแม่โอมเพียงอะไรก็ทำหายเลย
ใครทำโมเนี่ย
เอาไม่ได้เอาไปจูจินด้วย
ดูได้
หายแล้ว หายเลย
ใครทำ
แล้วเดี๋ยวไปเซเว่นกันก็ไปซื้อไอติมได้ไหม
น่างง
เออได้เอาจูจินเอากี่อัน จริงเหรองั้นแบ่งแบ่งให้โมเน่ด้วยได้ไหม
ผมมีชิมนะ
อ๋อ
ดูได้
อายุให้โมนี่ไหมลูก
หอมไหมโมเน่เอาไหมคะเอาไม่ได้เอางั้นยิ้มไหมยิ้มให้พี่ยูจินหน่อยค่ะ อ่ะยิ้มให้ยิ้มไม่ได้อ่ะยิ้มให้พี่ยูจินหน่อยยิ้มให้พี่ยูจินหน่อย
ไปซื้ออีกเดี๋ยวซื้อกัน
คุณใคร
เอ๊ะ
เทศกาลเจนนี่
เอาพี่ยิ้มให้น้องหน่อยค่ะยิ้มหวาน
อะไรเจนนี่เจนนี่
บิ๊กใหญ่โมเน่หน่อยบิ๊กบิ๊ก
ไม่ทำอะไรแล้ว
บิ๊กพี่พี่ตามใจหนูไหมหน่อยหน้ากล้อง
มา ง่ายมาก
หนึ่งเด้อห้าเด้อแปดเด้อหน่อย
อันนี้ที่หกเมื่อกี้ลูกค้าสั่งให้พี่เมย์กับน้องค่ะ
โอ้โห
นั่นไง
โหเร็วมาก
โอ้ย
อันน่ะ ตรงนี้ตรงนี้
ตามใจไหมคะตาม
สนใจไหมคะ
พี่พี่ตามใจหนูไหม เออหนึ่งเด้อ
เราดังออกมา
ห้าเด้อแปดเด้อ นะจ๊ะ เอออันนั้นนะจ๊ะเด็ด ปิงปิงปิงให้แม่ด้วยทีค่ะ
ยิบ
อันนี้โอเค ได้
ได้แล้วได้เลย
ตอน
อ่ะหนึ่งนาทีสุดท้าย เร็วๆหนึ่งนาทีสุดท้ายสำหรับนิวทรียลนะ
เออราคาพิเศษสุดจึ้ง้
โอ
ไป
โคตรปัง
วันนี้อีกรอบได้ไหม
อีกรอบอีกรอบพี่บิ๊กอีกรอบสุดท้ายเร็ว
อ่ะ
ซิมซิมไหมใครจะซิมซิม
ชิมชิมชิมให้ให้โมเน่อันใหญ่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยบิ๊กพี่บิ๊กเอาให้บิ๊กโมเน่อันใหญ่เลย นี่โมเน่ดูครับยูจินดูเดี๋ยวแม่เดี๋ยวพี่เมย์ซื้อให้
ใครจะกินอันนี้ ยิ้มหวานทีนึง
ยิ้มหวานค่ะยิ้มหวานโอ้ย อ่ะยิ้มละ
อันนี้นี่ลงบุมลงบุม
โอเคค่ะ
โอ้
เดี๋ยวไปหมด
ยากไม่มีอะไรเลย
อ่ะ ห้าเด้อแปดเด้อเลย นี่นี่นี่แปดเด้อข้าว อันนี้เอานี้แล้วกันอ่ะ
มาใครจะกิน
อุ้ยอันนี้กินไหมคะมีขนมอยู่เอาไหม อ่ะโอเค
อืม
เอาใจย่ามาเร็ว
โอเคค่ะอ่ะโปรโมทได้พูดแล้วหนึ่งนาทีแล้วหนึ่งนาที
ทีเดียวนะ ทีเดียวพูดเลยนะ
อะไรนะพี่พี่ตามใจหนูไหม
หนึ่งสองสามพี่พี่ตามใจหนูไหม
อ่ะให้พี่ยูจินเนี่ยค่ะหนึ่งเด้อเด้อแปดเด้อเร็ว
หนึ่งสองสามหนึ่งเด้อห้าเด้อ
นี่มองบิ๊กมองหนูมองอีฟเร็วเร็วเร็วจะไปแล้วหมดเวลาแล้ว
อ่ะกิน หนึ่งเด้อก่อน
ด้วยนะจ๊ะ
โมเน่โมเน่
อุ้ย
เบบีฮะแม่
โอ้ยนี่ที่อยู่ในท้องแม่ถ่ายด้วยแม่หน่อย โอ้ยเล็กมากหนูอุ้ยโมเน่ไม่เคยเห็นคนเด็กที่เล็กขนาดนี้ อยู่ในท้อง
โมเน่
อันอันอันนี้พี่จะขายเหรอ
ไม่ไม่
ไม่ใช่ใช่ไหม
โมเน่กล่อมหน่อย กล่อมน้องหน่อย
เออเอ๋ไงเอ๋
อุ้ยโมเน่เนี่ยเด็กเด็กเด็กที่อยู่ในท้องแม่
เดี๋ยวยิ้มดิเดี๋ยวยิ้มดิ
แอนดูกล้อง
เป็นอย่างนี้เลยนะ ให้มันอยู่ในท้องคนนึงค่ะใส่ไม่ได้ลูกลูกเขา
ใจได้ท้อง
ลูกคนอื่นลูกคนอื่นจ้า
ใจในเรื่อง
โอ้ยไหนแม่ขอดูหน้าหน่อย อื
น้อง
ม จมูกหมด
เดี๋ยวดิ
อันไหนพี่เจนนี่น้องโมเน่ นี่ไหนดูสิ ฮัลโหล ฮัลโหล
อ่ะเดี๋ยวติดปั๊บปั๊บไหมครับเดี๋ยวปั๊บให้โมเนี่ย
โอ้ยน้อง น้องน้องหิวข้าวไหมถามสิ หิวข้าวหรือไม่
อยู่ในดราม่า
ใช่มีคนนึงเดี๋ยวท้องไม่มีคนหนึ่งเดี๋ยวก็ออกมาแล้วลูกอืม นี่นี่ในท้องคนหนึ่ง
จับ
ได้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 ใช่เขาก็มีพี่ยูจินมีหนึ่งคนเดี๋ยวของเราก็มีค่ะ ไปไม่ควรนะเจนนี่
อืม
ไปไป
นาเจนนี่ดูโมเน่เพลินไปเลยอ่ะ
เออ เออนะเจนนี่มีลูกชายเยอะ
นายเจนนี่อู้ดับไปเร็วอ่ะอู้ดับไปเร็วมีโมเน่ในบ้าน
ไปไปแม่พาไปให้รางวัลกันไป เออน้องถ่ายถ่ายรูปตรงนี้นะอืม
อ่ะเร่ง ยุพี่เมย์ลูกขาหามาหนึ่งสองสาม
ยิ้มหวานนะยิ้มหวานเร็วยิ้มหวานนะนี่มา
ชุดไหน
โซซี่ด้วยได้ไหม โซซี่ด้วยได้ไหมโซซี่โซซี่ของแม่ด้วยได้ไหม
โซซี่โซซี่ไปถ่ายรูปหน่อย
พี่แซคมาครับพี่มาถ่ายรูปกันครับ
เออซี่ด้วยลูก
เอาใหม่พ่ออุ้มพ่ออุ้มอยู่พ่ออยู่พ่อ
หนึ่ง
ได้
ได้อันนี้ไม่ได้แม่เพิ่งอ่านผิดแล้ว
ยูจีนยูจีน
พี่เน่พี่ยูจีน
พี่ยูจินพี่จินดูกล้องหน่อยลูก
หนึ่งสองสาม
มามา โซซี่ด้วยค่ะโซซี่โซซี่ของแม่ด้วย
พ่อพ่อนั่งด้วย
ไหนบ้างเหรอ มาลูกพี่ยูจินมองกล้องเดี๋ยวเราไปไปรับรางวัลกันลูกอันนี้หัวน้องลูก
หนึ่งสองสาม
เอาห้ามยิ้มห้ามยิ้ม
อันนี้แบบนี้
โมเน่มองกล้องหน่อย
พี่เน่
ดูแบบนี้
อยู่ในท้องแม่ลูก
โอเคโอเค
ห้ามยิ้มห้ามยิ้ม
อย่ายิ้มนะอย่ายิ้มนะ
ไหม
และเหมือนกันเลยได้เลยลูกเหมือนกันทุกประการ
ได้ไหม
น้องยังเด็กเกินลูก ได้ได้ทานเลยลูกทานพี่ยูจินไปไป
ขอบคุณครับ
ไปเราไม่กวนนะเจนนี่
พี่ยูเอาวิดีโอปะ
ใจ
เอาเลยครับพี่เอาเลย
ไป
ไอ้ดรอปได้เลย
ไปรับรางวัลก่อน ไปไปรับรางวัลกันเอาอยู่กับพ่อแม่ก่อนใช่ไหม
โซกินเยอะแล้วโซ
ไปไปลูกไปไปไป
ฉันบัง
ไปไหน
ไปไปแม่ไปไปนะมีพาไปซื้อของไปไหมไป
ขอบคุณครับ
ไป
ไปไปไปนะแม่พา
ซื้อของที่ไหนคะ
ข้างบ้านได้ปะ
โอเคบอกกับป้ายัง
ไปเถอะ
บอกกับป้ายังว่าไปไหน
เจ๊จะหมู
ถามป้าไปได้ไหมคะ
โอ้ขอบคุณมากเลย
ไปได้ไหมคะถามป้า
เออลูกไป
เดี๋ยวป้าก็พาไป
ไปมา
ไป
ใช่เหรอ
อันนี้ก็ได้เดี๋ยว
ไอ้น้องรู้จักเขาเหรอคะ
เดี๋ยวยูเดี๋ยวยูจะซื้อที่ของสีเหลืองให้น้อง
โอเคจะซื้อของสีเหลืองนะ
ไปไปไป ไปวิ่ง
แล้วยูรู้น้องรู้จักน้องแล้วเหรอคะ
กล้องกลับมา
ทุกอย่าง